ก็ก้อยก็ก้อย
รังที่สาม
โอ้ไม่ใจจะได้เขาจะโป้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรังที่สามรังที่สาม
เออนั่นนานเนาะมันได้กินน้ำดีนี่ เนาะ
มันติดไม้อยู่นั่นนะ
มันอยู่ใกล้ดีน้ำดีมันมีหางมีไข่เนาะ อันนั้นหางจัดนีนะผมมีนะ
มีขัน
อืม
พูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ ไข่เยอะไข่เยอะ ต้นชะมวง มดส้ม เออเออนั่นนะ
สองพี่น้องตระกูลเตจะปิก กำลังเซาะไข่มดแดง
เดี๋ยว ตีมันแตก
โอ้รังนี้ใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าเป็นต้นชะมวงนะคะนี่ต้นชะมวง
โอ้ ไหลมันจะไหลนั่นนะตีกินรถเลยนะ
โอ้รังใหญ่มากรังที่สาม
พูดแล้วก็แข็ง
โลละห้าร้อยเราไม่ขายครับวันนี้
จะขายสามร้อย
จะขายสามร้อย โลสามร้อยซื้อถึงที่ โอ้ ไม่พอหรอกพ่ออันนั้นน่ะ มันต้องถังใหญ่ มันล่วงลงล่างแล้วน่ะ
อืม
มันแต่งที่กับ
ค่อยนี่ครับ
อืม โต๊ะให้กันดิ ทุกแขน อืม
ล้มนะ
โอ้นะนี่ดูทั้งหมดนะ
โอ้โอ้โอ้ รังใหญ่มากรังใหญ่มาก นี่มีนกด้วยนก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  อันแน่อันแน่แน่แน่อันแน่
ไปสวนมดแดงไกลจากบ้านไปสามกิโล
โอ้โหโห
มีตะตั้งไว้ตั้งตะตั้ง
ใหญ่มากใหญ่มาก
แล้ว ข้างเยอะนะ
นกมันกลัวรังมันหรือเปล่าน่ะ
จะกี่เก้งมั้งกันเนี่ย
อืม มันติดกับรังนกตรงนั้นไง
ข้าง ข้างมันไม่พลึกเฉยนะ
เออ ตรงกลางก็มีหนาตรงนั้นอ่ะอีกรังหนึ่งน่ะนะ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
ไม่ดูเออนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่นเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เข้าไปนั่นคุยเข้ากันเลย
วันนี้เราอยู่ในสวนคุณชายเกษตรอินทรีย์ ออร์แกนิกฟาร์มนะคะ ฟาร์มอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช้สารเคม
อยู่ที่กันเนี่ยจะไหนจะไหนเอาลงเอา
ี ขอดูก่อน ขอดูก่อน
นี่จะนี่จะหา
โอ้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 
นี่กำลังแปลง
โอ้หลังที่สี่หลังที่สี่
นี่ก็เออนะ
นี่จะได้
อืม
นั่นน่ะ
โอ้อะไรให้มามีหมดนะ ใช่ไหม
เกาะหลังคาปะนั่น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 
ทำเขาเออนะ ไม้แบบนี้อันนี้
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเล็กอยู่
เอาถามมาได้ได้
มันได้ได้
โอ้โห ยังแดดยังแดด
เอาเข้าไปหมดเลยเลยฟ้าใครไม่เห็นที่
อันนี้หมอมันออกกันเนาะไม่อะนะเอาออกก่อน อืมเอาออกก่อน
ถ่ายนั่นไว้ก่อนเดี๋ยวเออนั่นแหละไว้เดี๋ยวขอถ่ายนั่นนะ โอ้มดแดงเยอะมาก
ว้าย หืม
ไปไม่หล่นมั้ง
โอ้เยอะมากครับวันนี้ได้สามลัง
เนี่ยเนี่ย
แต่ครั้งนี้ได้สามลังเลยซ้ำ ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่
มือบางมือหลอกล้มน้ำ หลอกเลิกตึงไม่รู้ไง มือหลอก
โดนเนี่ยนะ
เด็กที่เนี่ยเราตกน้ำหลอกเปีย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
มันเต็มจะเต็มที่
ไข่ใหญ่มาก
นี่บุกี้วันนะเล่าไว้สักต้นเดือนนั้นเดี๋ยวไปซื้อ หาได้สักน้อย อยู่อยู่ปุ่นในมีนะหิมซ่านะ ถ้ามีหางเนี่ยนะ ถ้านี้มีมาตรงนี้
แต่ใบไม้มันหนักใจวะ
โอ้